ที่ร้านอะไรคะน้องเล
ร้าน
ตำนานป่าค่ะนี่ดูเดดูบรรยากาศดิลูก
ตำนาน นี่น้ำลึกมากเลยนะครับ
อุ้ยมีน้ำตกด้วยอ่ะ
ถ้าจะลงไปไม่ได้นะครับ
ไหนอ่ะ
ถ้าเกิดลงไปนะครับเผื่อมันจะมีปลาตัวอันตรายเหมือนตัวดำมันครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่มันมีปลาอยู่ข้างในป่าเหมือนเราเข้าป่าเลยอ่ะดิ
ก็เป็นเหมือนเนาะ
ไปนี่นะคะ ทางเข้าร้านสวยมากเลย นี่ด้านหลัง เดี๋ยวเดินมาจากทางนี้แล้วก็เดิน
ดีนะครับเผื่อมันจะมีตัวมดแดงมดดำอะไรอย่างนี้
<laughs> มดแดงมดดำนี่ไง ไปค่ะ ไปดูกันดีกว่าร้านนี้มีอะไรให้เรา
นู่น
ชิมบ้างนะ
ไปนู่นกันหมดแล้วครับ
<laughs>
ไปอยู่นี่เลย
เราอยู่นี่เลยค่ะไปเลยค่ะเดินตามค่ะเรา บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด ระยองใช่ไหมคะ
ต้อง ใช่ครับ
ใช่เราจะมุ่งหน้าไปที่
เดียว
จันทบุรี Maldives beachresort แต่เราแวะกินข้าวที่ ระยองก่อน
ระยอง
ระยอง โอ้นี่เราเดินผ่านทางน้ำตกเลยค่ะทุกคน
โอ
อากาศดีม้าก
ลงไปกันหมดเลยนะคะ
เดี๋ยวทางไหนเนาะ มาทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวรอแม่ด้วย
โอ้ยสวย
อุ้ยสวยเนาะ โอ้ยนี่ทานน้ำตก โอ้
เฮ้ย
สูงมาก เฮ้ยมีน้ำพุด้วย
น้ำได้นู่นเลยเหรอ
โอ้โหน้ำพุสูงมาก
แต่เขาไปไหนกัน
อุ้ยถึงยอดไม้เกือบถึงยอดไม้เลยอะ
แรงมาก สุดๆ
ก็เดี๋ยวเรานำทาง
ไปเลย
นู่นเขาไปนู่นกันหมดแล้ว
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ตายแล้ว พ่อเขาตั้งเด็กๆอ่ะ
นี่ธรรมชาติสุดๆร้านตำนานป่า
เป็นมาบอกว่าเขาชอบ เขาเล่นกับพ่อครับ
นี่นะคะ ทางนู้นก็มี
เด็ก
ให้เดินมีไม้เก่า นี่ บรรยากาศดีมาก ใครชอบต้นไม้ธรรมชาติความเงียบสงบ แนะนำที่นี่เลยค่ะ นี่บรรยากาศในร้านสวยมาก ทุกคน โอ้ขนลุกเลยอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ นี่ดูสิคะดูเขาทำเจ้าของร้านเขาแบบเต็มที่มาก โอ้ดีไซน์มาแบบ ไม่เคยเจอร้านอาหารที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อน ไปเราไปสั่งอาหารกินกัน พี่เดคะไปค่ะ ไปหาโต๊ะก่อนนะ สวยเนาะสวยไหมเดว่าสวยไหม เยอะแยะมากมายให้เลือกสรร นี่นะคะบรรยากาศ ดูลมเลย รองรับคนที่เยอะมากค่ะทุกคน ตัวใหญ่สำหรับครอบครัว ถึงแล้วห้องพักของเราติดทะเลเลยนะคะทุกคน นี่บรรยากาศ Maldives Beach <laughs> จ้าเออยู่ห้องนั้นเหรอ เดี๋ยวไปเข้าห้องกัน นี่ข้างในก็จะเป็นวิว ห้องแบบการ์เด้นนะคะ นี่ห้องของเรา วิลล่า2เดี๋ยวข้างในกัน ฮึบปุ๊บ นี่เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำ ขวามือจะเป็นกระจก ห้องน้ำนี่ห้องน้ำส่วนห้องน้ำ แล้วก็อ่างล้างมือ อันนี้ห้องอาบน้ำ โอเค แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า ห้องขนาดกระทัดรัด นี่ นะคะ มีโซฟา มีทีวี ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น มุมทะเลของเรา นี่ ทำอะไรคะ
นอนในนี้ครับ
นี่คือที่นอนใหม่เหรอคะ นี่มันตู้เสื้อผ้าหรือเปล่าคะ นี่มาแอบนอนในตู้เสื้อผ้า แอบอยู่เหรอคะ
ไปด้วยครับผมเล่นอยู่ครับ
เล่นอยู่ เฮ้ย เรามันจะทับนะ
เป็นคุกเลย
พี่เออยู่ไหนเนี่ย
จะมองหาให้ครับ
อยู่นี่หรือเปล่า เห็นแวบๆ เฮ้ย ประตูเปิดอยู่
ไม่ครับอย่าเพิ่งหาเจอ
ไหนอ่ะ
แต่แล้ว
เอาแล้วได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวไม่ช่วย อ้าว
ไม่รู้ครับ
ล้มเลย
นี่
อ้าวนี่ไงโผล่อยู่
เจ้านายชอบแกล้งอ่ะ
พี่เดเข้าไปอยู่ในนั้นเลย ออกมาเถอะลูกเดี๋ยวหายใจไม่ออกพี่ เดออกมา
โอ้ อ้า อ้า อยู่นี่ ไหนไหน
ไปไหนกันเนี่ยจะไปไหนกันเนี่ย ลูกจะไปไหนกัน
พ่ออยู่นี่ชูบันซังพ่ออยู่นี่ ดูก่อน พ่อ
ไหนระวังตกไม่ลงไปลูกยังร้อน
ไม่ไปบันไดนี้นะ
อย่าเลยเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวแม่ให้ลงมันร้อนตอนนี้ไป เข้าข้างในก่อนไปพักเดี๋ยวแม่จะพาไปเดินเล่นสระว่ายน้ำไปข้างในก่อนนะคะ ตอนนี้แดดร้อนมากลุงพี่จะอยู่นู่น โอ้ยเราเดินลงจากห้องเราได้เลยนี่
เป็นไง
จ้าเอ
ไปดูสระว่ายน้ำดีกว่าไป
นี่นะคะเป็นโซน สระว่ายน้ำของเด็ก มีสไลเดอร์ แล้วก็มี นั่งพักนิดหน่อยโซนนี้จะเป็นสระผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นทะเลเลย
พ่อเรียนสอบเด็ก นั่นไง
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ
มาแล้ว โอ้ร้อนดิไม่ลงไปแล้ว
ว้าว แกว่า ว้าว ให้คนถือด้วย
ใช่ เออ
ขึ้นมาได้เลยพ่อ
ไหนโอ้โหนี่ขึ้นมา
แม่เขาขึ้นมาแล้ว
ครับครับ ไม่อยู่นี่ลูกอยู่นี่อยู่นี่
โอ้
นี่ไงพี่เขามาแล้วเนี่ย
อย่างเท่
พี่เขาดูดิร้อนไหมนะ
พ่อเรียกว่าร้อนไหมอ่ะ
โอ้ ไม่ร้อนเหรอครับ
เจ็บไหมคะพี่ เจ็บไหมอ่ะ
ดีมากเลย
แล้วก็ทะเลแล้ว
มาแล้ว โอ้ไงกระจายไฟแล้ว นี่ไงมาแล้ว โอ้ มาแล้วนะ โอ้
เอ๊ะ
ตบมือพี่ก็ได้เลยลูก โอ้ตบมือพี่ก็ได้เลยลูก
ถ้าเกิดมันโดนน้ำมันละลาย
โอ้
โอ้ยมาถึงนี่
ฮัลโหลครับพี่ ครับพี่น้อย ครับโอ้โห สุดยอด โอ้ตบมือพี่นะครับ สุดยอด ยิ้มแย่ดิยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยดิ
เมื่อกี้ถ่ายรูป กลัวเหรอครับ
กลัวครับ ไม่ได้วายเลย
ไม่ใช่ว่าเลย
ไม่ได้เงี้ย
เมื่อกี้กลัวไหมครับ
เขียวเก่งขาดมากครับ
เสียกินขาดมากทำไมอ่ะ พ่อดูพี่เดย์กลัวเหงื่อ
เป็นไงลูกเหงื่อแตกเลยอ่ะ เป็นไงบ้างหัวใจดูสิ
เอ๊ะมาดูดิ
ตุบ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 เลยไหม กลับห้องเลยเหรอ
เอากลับแล้วเหรอ วันนี้ตื่นมาเล่นน้ำตั้งแต่เช้านะคะทุกคน6 โมง นี่6 โมงสว่างแล้วนะที่นี่
ขอบคุณเขามากมากมาก
อากาศดีมากมากเลยจันทบุรี นะคะเราพักที่นี่ Maldives beachresort มีน้องหมามา3 ตัว อะไรคะ เกิดอะไรขึ้น
น้ำทะเลเข้าตาครับ
โอ้แสบไหมคะ
ได้เปล่า
แสบมาก
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
อุ้ย
ไม่เป็นไรหรอกนะ
อย่าลงไปลึกนะคะเดี๋ยวแมงกะพรุนมาอีก
ตกใจตกใจ อะไร หอย
เมื่อกี้มีแมงกะพรุนด้วย
หอยเชลล์
เอ้ยอะไรจะลอยไปหาไหนแล้วขยะขยะ เก็บขยะ เด้อย่าลงไปไม่ลงแล้วลูก
ว่ายน้ำหนีว่ายน้ำหนี อย่างนั้น
เมื่อกี้มีแมงกะพรุนมาด้วยค่ะน้องๆสองแม่ลูก แต่ดูไม่เป็นว่าแมงกะพรุนไฟหรือเปล่า
ว้าวไปไหน แม่คะอันนั้นระวังด้วยนะครับเพื่อนอันนั้นคือ แมงกะพรุนไฟ
ใช่เหรอคะ น้องรู้ได้ไงว่าเป็นกระพรุนไฟอุ้ย
ไม่แบบว่า
รู้ได้ไงว่าเป็นกระพรุนไฟ เฮ้ยไหนมันมาอีกแล้วไหนขึ้นมาอีกเร็ว มันโดนคลื่นซัดมาแน่เลย
ไหนดูหน่อย
นู่นนู่นนู่น ไหนหายไปไหนแล้วอ่ะตัวบางอ่ะ น่าจะเป็นลูกมันอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงแม่
ไหนไหนอ่ะ
นั่นไง
นั่นไงนั่นไงมันว่ายไปแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไง
มันกิ้งไปแล้ว
เดี๋ยวจะให้ซูมจะเห็นไหม
แม่คะจะขอลองใช้
ไม่ใช่นะคะที่กิ้งกับพื้นไม่ใช่นะขยะ เฮ้ยพี่เดย์ไปไกลแล้วไหน เอาไว้มาไว้มา <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวโดนคลื่นซัดไปแล้ว
ไอ้พวกจะอาบน้ำไม่ได้ไหมน่ะ
โอ้น่าสงสารเด็กโดนคลื่นซัดโอ้กลิ้งกลิ้งกลิ้ง
เดี๋ยวจะกิ้งอย่าไป
ระวังนะ <laughs> ว่ายน้ำหนีว่ายน้ำหนี นั่นมากับข้อศอกใช่ไหม ว่ายมากับข้อศอกใช่ไหม
ไปว่าต่อ
มาแล้วนะคลื่นใหญ่มาแล้วนะ
กองเราอยู่กองของเราแล้วผมก็ได้เยอะใหม่
เดย์อย่าออกไป เดย์ เดย์อย่าลงไปลึกลูก นู่นคุณลุงก็ไปหาปลา เฮ้ยคุณลุงก็เดินเลยอ่ะ
แม่โอ้โอ้
ไหน
เมื่อกี้ได้เห็นอ่ะมันมีควันพองขึ้นมา
ระวังมันจะเป็นตัวอะไรนะสัตว์ประหลาดเยอะ ธรรมชาติเยอะ นี่ตัวโตเลยอ่ะเพื่อนๆที่นี่แมงกะพรุนเกยตื้นเยอะมากเลย คนดูสิ นี่ที่เป็นใสๆอ่ะตุ่มๆน่ะแมงกะพรุนทั้งนั้นเลย
มองอะไรเหรอเนี่ย
สร้างแมงกะพรุนไหนแมงกะพรุนจับไปยัง
ยัง
ล้างมือเร็ว
แมงกะพรุนเหรอ
แมงกะพรุนเดี๋ยวพอมันโดนน้ำมันจะกลับลงไปไหน นี่มัน
โอ้ไหนแกแมงกะพรุน
นี่แมงกะพรุนนะอย่าโดนนะมันยังไม่ตายด้วยเนี่ย
ทำไมมันขยับดึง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 แบบนั้น
ก็มันยังไม่ตาย
ไหน นี่ไงแมง
มันโดนคลื่นซัดมันติดดินเดี๋ยวอย่าจับนะลูก
เอ้า
เผื่อมันมีพิษ
ไม่ถ่ายแบบสูงๆได้ไหมแต่ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
แม่ดู
ตามติดชีวิตแมงกะพรุนบ๊ายบาย
โอ้แม่คนอยู่นะ
นี่อ่างน้ำเหรอคะน้องไนท์
ไอ้ลงไหม แม่ลง โอ้
นู่นอ่างน้ำพี่เด
ย
โอ
แต่ยังสร้างไม่เสร็จ
้
ต้องสร้างต่อไป เดี๋ยวเข้ามา
ว้าว
สบาย นี่น้ำกำลังเข้ามาแล้ว
ชิวชิว น้องไนท์น้ำกำลังเข้ามาแล้วสู้ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันใหม่
เดี๋ยวคุณเจอหอย
เสร็จหรือยังครับ
ยังไม่ไหนครับ
ก่อได้ถึงไหนกันแล้วครับ โอ้ของพี่เดเป็นบ่อใหญ่แล้วของน้องไนท์ก็บ่อใหญ่แล้ว
ไปครับ ครบเวลาแล้วครับ
เขาบอกให้สร้างก่อน
แป๊บนึงอีกแล้วครับ
แดดมาแล้วนะคะลูก
ไม่เป็นไรเราสร้าง
ว่าลูกจะสร้างเสร็จพ่อคงไม่ได้ไปไหนแหละเนี่ย ได้พอ เดี๋ยวค่อยไป ก็เดี๋ยวไปวัดกันอีกลูกไป
เดี๋ยวพาไปวัดสีฟ้าไป ทั้งวัดโบสถ์เป็นสีฟ้าเลยนะครับ ใครชอบสีฟ้ายกมือขึ้น ใครชอบสีฟ้ายกมือขึ้น ไม่ตอนนี้ไม่ชอบสีอะไรทั้งนั้นตอนนี้จะเล่นทรายยังไม่อยากไป พ่อไปแล้วนะ ไปลงไปล้างตัวในทะเลหนึ่งครั้ง
ของเรา
ไม่ยอมกลับ ไม่ยอมกลับแล้วเหรอ แต่แดดมาแล้วนะ
แม่ขุดตรงเลย
อะไรนะคะพี่เอ
แม่ขุดตรงรูปูเนี่ย
ไม่นะตอนนี้แม่ขุดไม่มีรูปู
อ้าว
เป็นรอยเดิมที่เดขุดไว้อะ แม่แค่ช่วยขุดให้มันลึกขึ้น
เฮ้ยกองลงสามพัน
อ้าวกองกำลังเสริมในพังซะแล้ว โอ้ยโดนคลื่นโจมตีอะไร
เฮ้ยกองกำลังเสริมกองกำลังเสริม
อ้าวโดนคลื่นโจมตีซะแล้ว ทำไงล่ะคราวนี้
ต้องสร้างใหม่ครับ
พอก่อนไหมครับ
ไม่พอครับต้องสร้างให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนครับ เพื่อรอเดี๋ยว
ได้เวลาไปกินข้าวเช้าแล้วนะครับ
แต่โครงสร้างไม่สมบูรณ์ครับ ขอสร้างให้สมบูรณ์ก่อน
แล้วเดี๋ยวคลื่นก็ซัดอีกนะครับลูก น้ำกำลังขึ้นแล้วไปเถอะ
เย้แม่ยังสร้างสำเร็จกองกำลัง
ไหนดูของพี่เจบ้าง
แม่ดูนะเครื่องซัดมายังไงก็ไม่เป็นไร
ไหน
ดู
คลื่นซัดก็ไม่เป็นไรจริงด้วย พอคลื่นยังมาไม่ถึง <laughs> ตุ้ม
แต่มันก็ยังได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยยี่อะไรอ่ะเดี๋ยวใครอ่ะเฮ้ย
มาอีกแล้วพี่เดมาอีกแล้ว จะรอดไหม
รอดจากทะเลไหม ของไหนยังไม่รอด ตรงไหนอย่าตั้งเล็กๆพอได้ไหม
สู้ๆนะคะไนท์
เฮ้ยเพื่อนๆครับได้หอยใหญ่มาด้วยครับ เอ๊หัวใหญ่กว่าที่คิด
ไหนได้มาเยอะเลยเหรอ อันนี้เดี๋ยวเล่นเสร็จวางคืนธรรมชาตินะครับ
ทำไมอะครับ
เอาไปแล้ววันหลังเรามาก็ไม่มีสิ
มีดิคะแม่
เอาไปเดี๋ยวก็หายแล้ววันหลังกลับมามันก็ไม่สวย
นู่นมันก็ มีอยู่ในทะเลไง นะ ขอกลับบ้านได้ไหมกว่าเดี๋ยวจะหาเจอกว่าเดี๋ยวจะเอาอะไรมาทำอะไรได้ เฮ้ย เฮ้ยกองกำลังเสริม
พังแล้ว
ตื่น โอ้ย กองกำลัง โอ้ย
พังแล้วพังแล้ว
เฮ้ยโอ้ยกำลังจะ ต้องดูไฟของพี่แตก แตก ไอ้แตก
โอ้น้องเล็กกำลังซ่อมกำแพงเหรอคะ มาแล้วนาย
เฮ้ยคือเยอะ ฟังไม่ได้
จะสู้ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวได้เจอหอยม่วงแม่
ทะเลกำลังทำลายบ่อของเราแล้วไหนเขาดูหน่อย
นี่ครับ
โอ้ ม่วงขาวเลย ที่อยากได้หอยกลับบ้านเปลือกหอยกลับบ้าน
เดี๋ยวเอาหอยกลับบ้าน
อย่าเลยค่ะอย่าคืนธรรมชาติเนาะ
โอ้ยหอยอ่ะ นะเดียวเอง
เอาบ๊ายบายทุกคนพ่อไปแล้ว เอาบ๊ายบายให้แม่ก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเหมือนเจออะไรอยู่ตรงนี้ แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ เหมือนเจออะไรอยู่ตรงนี้
ระวังเท้านะระวังเหยียบนะ
เหมือนเจออะไรอยู่ตรงนี้
ระวังเหยียบนะ
มันแข็งแข็งอ่ะ
ระวังมือด้วยลูก
เพื่อนๆครับเดี๋ยวนะครับ มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนเจอแข็งแข็ง เหมือนเปลือกหอย โอ้กองกำลังเสริมตรงนี้
ไปพ่อมาตามอีกรอบแล้ว อ้าว
นี่ครับเพื่อนๆเจอแล้วครับ
โอ้แบนใหญ่มาก
ถ้าจะเอาหอยกลับบ้านน้องหนึ่งหอยได้ไหม เอา เดียว
อ้าวบ๊ายบายทุกคน
ไหนลูกบอก
เดย์ไนท์บ๊ายบายทุกคนเร็ว
เฮ้ยหอยส้ม
ไม่มีใครลาแล้วค่ะทุกคน
เอากลับมา
บายบา
เอาหนึ่งอัน
ย โดนพ่อหมดแล้ว